ปัญหาที่เจอตอนกลับบ้านที่เจอบ่อยๆก็คือคนกลับบ้านเยอะในช่วงเทศกาลและทำให้เราเนี่ยกลับบ้านได้ยากขึ้นไม่มีรถที่จะกลับ
เครื่องซักผ้าหอในมาไม่เคยทัน เรียนเสร็จก็5 โมง มาถึงตะกร้าก็ต่อสามสี่ตะกร้าแล้ว แล้วผมจะซักผ้ายังไงครับ
เวลาไปกินข้าวโรงอาหาร ไปต่อคิวตั้งนาน แต่อาหารที่อยากกินดันหมด
ดีไปคุยไม่มาดีไปไปไป ไม่ได้เรื่องเรา เฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้เราจองก่อน
ไม่ได้อะหลายรอบนะ
เราจองก่อนว่าเราชาร์จแบตเราหมดเนี่ย
ไม่เป็นไรเราก็ตั้งแล้ว
ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
แชร์มีครับ จ๋อง
จ๋องคืออะไร
จ๋องคือแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คุณสามารถจองได้ทั้งโรงอาหาร รถ เครื่องซักผ้า และห้องเรียน ซึ่งทำให้เกิดความสะดวกสบายแก่นิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณโดยเฉพาะ ขั้นตอนแรกเลือกบริการจองที่นั่งในห้องเรียน จากนั้นเลือกอาคารเรียน เลือกชั้นเรียน เลือกห้องเรียน และเลือกเวลาเรียน ยืนยันการจองได้เลย
สมาร์ทหิวข้าวปะ
เริ่มหิวแล้ว
เราก็หิวเหมือนกันอะทำไงดี สมาร์ทถามอาจารย์หน่อยได้ไหม
ได้ได้ อาจารย์ครับ อาจารย์จะปล่อยตอนไหนล่ะครับ
เดี๋ยวอาจารย์ขออีกหนึ่งข้อนะคะเดี๋ยวอาจารย์ปล่อยไปกินข้าวกัน
ได้ครับ ขอบคุณครับ
หิวจริง อีกอย่างนะ เรากลัวไม่มีที่นั่ง ตอนเที่ยงที่โรงอาหารนะคนเยอะที่ตาย
จ๋อง
ขั้นตอนแรกเลือกบริการสั่งอาหารล่วงหน้า เลือกร้านอาหาร เลือกประเภทอาหารที่ต้องการ เลือกเวลาที่ต้องการรับอาหาร จากนั้นกดตกลง เท่านี้ก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว รอกินได้เลย
โอ๊ยเธอมาแย่งเราทำไม
ก็ยังไม่ได้ใส่เลยแล้วก็จะไปเหมือนกัน
ก่อนเรา
ไม่แต่ก็ยังไม่ได้ใส่นี่
แต่เรามาตั้งก่อนเธอจะมาแย่งเราได้ยังไง
โอ๊ยเธอเราก็รีบเหมือนกัน
แต่เราก็รีบเดี๋ยวเราจะกลับบ้าน
เราจะเอาไง
จ๋อง
เลือกบริการจองเครื่องซักผ้า เลือกน้ำหนักเครื่องซักผ้า หมายเลขเครื่องซักผ้าที่ต้องการใช้ เลือกเวลาซัก เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้ว
วันนี้ทุกคนกินอะไรกัน
ก๋วยเตี๋ยวจ้า
เร็วอ้าวแม่โทรมา ฮัลโหลค่ะแม่ ให้กลับบ้านตอนนี้เลยเหรอ โอเค โอเค ได้เลยค่ะ ได้เลย บอสจองไว้ให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ส่งให้
ได้ไหม
ส่งไม่รับว่ะ
จริงเหรอหรือว่าจองในแอปดี
ลองดูลองดู จ่อง
เลือกบริการจองรถล่วงหน้า ระบุตำแหน่งปัจจุบันและจุดหมายปลายทาง จากนั้น ระบุวันเดินทางไป วันเดินทางกลับ จำนวนผู้โดยสาร เลือกประเภทรถโดยสาร ค้นหา จากนั้นเลือกภายในรถได้เลย ยืนยันการจอง เท่านี้คุณก็จองสำเร็จแล้ว
ค่ะ จากการที่ได้ใช้แอปคุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็คือหลังจากที่ได้ใช้แอปนะคะ ก็คือรู้สึกว่าประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ เวลาไปโรงอาหารเราก็จะได้ข้าวเลยค่ะ เพราะเราทำการสั่งจองไปจากในแอปนี้แล้วค่ะ รู้สึกว่าแอปดีมากค่ะ เยี่ยมสุดๆค่ะ
ก็รู้สึกดีมากครับ ก็คือว่าแบบปกติต้องมานั่งรอใช่ไหมครับ พอทำนี้ก็ไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วครับ รู้สึกสะดวกสบายมากขึ้นครับ
เรียบง่าย ทรงพลัง จ๋อง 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 จ๋อง